สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้เนาะทุกช่องทางเลย Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok Line @Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะวันนี้เป็นเรื่องราวของหงแดงลิเวอร์พูลในมือของเยนคล็อปซึ่งโอ้ล่าสุดเสริมทัพได้อย่างลงล็อกนะคาวินแรมซี่ฟาบิโอคาร์วาโยดาวินนูนเยส3ตัวผู้เล่นที่เข้ามาและปล่อยซาโดมาเน่ออกไปนะทาคุมิมินามิโนะออกไปนะแล้วก็เบนเดวิสก็ออกไปแล้วเรียบร้อยนั่นทำให้ตอนนี้เนี่ยเยนคล็อปประกาศแล้วว่าหยุดแล้วปิดตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยยกเว้นจะมีนักเตะถูกขายออกไปในช่วงเวลานี้หรือมีคนบาดเจ็บหนักพักยาวอาจจะต้องลงตลาดกันใหม่นะโดยนักข่าวก็ถามตกลงคุณเสริมแค่นี้เหรอคล็อปก็เลยบอกว่าใช่ละเพราะว่าเราจะไม่เสริมใครเพิ่มแล้วนอกจากว่าจะมีผู้เล่นบาดเจ็บหรือระหว่างนี้มีคนถูกขายออกไปซึ่งผมหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเรามีทีมที่เราต้องการแล้วดังนั้นกองเชียร์ลิเวอร์พูลนะไปโฟกัสเรื่องอื่นได้เลยตลาดซื้อขายนักเตะของเราปิดประตูลงเรียบร้อยนักข่าวก็เลยถามบี้ต่อเฮ้ยแล้วงี้พวกขาออกอ่ะที่เป็นข่าวพวกอเล็กซ์ออกซ์เลดเชมเบอร์เลนพวกนาบีเกต้าพวกนี้จะเอายังไงเรนคล็อปก็บอกว่า เอานะเราไม่พูดเรื่องนี้หรอกนะก็รู้อยู่แล้วรอดูผลงานไม่ใช่วิธีการที่คุณมาถามแบบนี้เพราะนั้นอย่าลืมเราจะดูผลงานเป็นหลักอ่ะก็ตามนี้นะก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอุ่นเครื่องกับ Red Bull Salzburg ในวันพุธหน้านี้นะก็คืออีก2วันเนี่ยนะและเสาร์ที่30จะเจอกับ Man City ใน Community Shield นะหลังจากนั้นเนี่ยเปิดฤดูกาลก็จะไปเยือนฟูลแลมทีมน้องใหม่นั่นเองนะใกล้เข้ามาแล้วสำหรับฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็นี่คือเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลวันนี้จะดำอัพข่าวให้แฟนๆบรรดาเดอะคอปได้รับทราบกันนะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ตามมาได้ทุกช่องทางเลย Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ